โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็นคลิป สองตัวล่างครับใช้ด้วยกัน ทั้งหมด สี่สูตรนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะแบ่งเป็นนะครับ สูตรที่หนึ่ง กับสูตรที่สองเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ สูตรที่สามกับสูตรที่สี่เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็มาคำนวณนะครับสถิติย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดทั้งสี่สูตรนะครับว่า ใช้ตัวเลขและตำแหน่งไหน บ้างนะครับถึงจะได้ตัวเลขออกมานะครับก็ มาเริ่มจาก สูตรที่หนึ่งนะครับ ปากกาสีน้ำเงินนะครับ ศูนย์บวก เจ็ดบวกศูนย์ บวกเจ็ด บวกสองคงที่นะครับ อันนี้เป็นบวกหนึ่งนะครับโทษทีนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับบวกเลขออกมา ได้เท่ากับสิบห้า ก็คือห้านะครับ บวกไปหนึ่ง เป็นหก บวกไปห้า เป็นหนึ่ง นะครับ สูตรแรก ได้ตัวเลขออกมา ห้าหกหนึ่งนะครับก็ตรงนี้นะครับห้าหกหนึ่ง ต่อมานะครับสูตรที่สองนะครับ สาม บวกหนึ่ง สองครั้ง บวกสอง บวกหก บวกเจ็ด บวกหก บวกศูนย์นะครับบวกเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบหก ก็คือหก บวกไปห้า เป็นหนึ่งนะครับ ได้ตัวเลขออกมา หกหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับหกหนึ่ง ต่อมานะครับสูตรที่สาม ปากกาสีแดงนะครับ หก บวกสองบวกหก บวกสองคงที่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับสิบหก ก็คือหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่ง เป็นแปด ได้ตัวเลขออกมาสามตัวก็คือหกเจ็ดแปดนะครับ ต่อมานะครับสูตรที่สี่นะครับ สอง บวกสี่ บวกแปด บวกเจ็ด สามครั้ง บวกหนึ่ง และบวกหนึ่ง คงที่นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด ก็คือเจ็ด บวกไปห้า เป็นสอง นะครับ ได้ตัวเลขออกมาเจ็ดสอง นี่นะครับ เจ็ดสองนะครับ ทีนี้ ก็มาคำนวณงวดล่าสุดวันที่หนึ่งเดือนเก้าเดือนกันยานะครับ ทั้งสี่สูตรนะครับทุกสูตร เป็นสูตรเดิมนะครับก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง บวกเจ็ดบวกสาม บวกเจ็ด บวกหนึ่ง คงที่นะครับเขียนตัวเลขมาก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง บวกเจ็ด บวกสาม บวกเจ็ด และบวกหนึ่งคงที่นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สิบเก้า สิบเก้าก็คือเก้านะครับ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งเป็นศูนย์ บวกห้า เป็นห้านะครับ ได้ตัวเลขออกมาเก้าศูนย์ห้านะครับตรงนี้นะครับเก้าศูนย์ห้า ต่อมานะครับสูตรที่สอง สอง บวกหกสองครั้งบวกสี่บวกสาม บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสี่เขียนตัวเลขออกมานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอแก้ตัวเลขแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนจะตกตัวเลขไป สองบวกหกบวกหกบวก สี่บวกสามบวก เจ็ดบวก เจ็ดบวกสี่ สี่ อ่าโอเค นะครับ เขียนตัวเลขมานะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ สอง บวกหก สองครั้ง บวกสี่ บวกสาม บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกสี่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าก็คือเก้านะครับ บวกไป สามสิบเก้า ก็คือเก้าบวกไปห้าแต้ม เป็นสี่นะครับได้ตัวเลขออกมาเก้าสี่ ตรงนี้นะครับเก้าสี่ โอเค ก็ สูตรที่สามปากกาสีแดงนะครับก็ไปต่อกันเลยนะครับ เจ็ด บวกสี่บวกสาม บวก สองคงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นเจ็ด บวกสี่ บวกสาม บวกสองคงที่นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สิบหก สิบหกก็คือหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้ตัวเลขออกมาหกเจ็ดแปด ก็ตรงนี้นะครับหกเจ็ดแปด ต่อมานะครับสูตรที่สี่สูตรสุดท้ายนะครับ สี่ บวกเจ็ด บวกสาม บวกเจ็ด สามครั้ง บวกสองและ บวกหนึ่งคงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นสี่ บวกเจ็ด บวกสาม บวกเจ็ด สามครั้ง บวกสอง และบวกหนึ่งคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดนะครับก็คือแปด บวกไปห้า เป็นสาม ได้ตัวเลขออกมาแปดสามนะครับตรงนี้นะครับแปดสาม ครับก็หลังจากคำนวณทั้งสี่สูตรเสร็จนะครับ ก็เอา โอเคนะครับ ก็ ตรงนี้ครับที่ปากกาสีแดงๆนะครับ ก็คือว่า สูตรที่สอง กับสูตรที่สี่เนี่ย มันยังไม่เดินนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอา สูตรที่สามกับสูตรที่หนึ่งมาจับคู่กันนะครับ ก็เริ่มจากงวด เจ็ดหนึ่งเป็นต้นนะครับ นะครับ ค่าจับคู่กันมันก็จะเป็น หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ ต่อมา เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อมา สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง นะครับ ได้ตัวเลขออกมาทั้งหมด เก้า ชุดนะครับ ผลรางวัลออก เจ็ดหนึ่ง ตรงนี้ครับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ ผลรางวัลออก หกห้า นะครับ นี่นะครับ หกห้า นะครับ อืม โอเค เป็นปากกา โอเค สีแดงแล้วกันนะ โอเคครับ หกห้า นะครับ ผลออก หกห้า นะครับ อันนี้ผมจะยกมาผลเฉพาะ เลขรางวัลที่ออกนะครับ ก็คือ หกห้า นะครับ นะครับ จะได้ดูง่ายๆต่อการดูนะครับ ต่อมานะครับ ผลออก เก้าเก้า นะครับ นี่นะครับ เก้าเก้า ต่อมาผลออก ศูนย์เก้า ครับ ทีนี้ จะเห็นได้ว่าไอ้สูตรที่สาม เอ่อ สูตรที่สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ มันเดินแล้วนะครับ กับสูตรที่สี่ มันเดินแล้วนะครับ เดินพร้อมกันนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เอาสูตรที่สอง กับสูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรหลักสิบล่าง เอามาดึงเลขตัวเด่นนะครับ ตัวไหนเหมือนกัน ต่อมาก็เอาสูตรที่สามกับสูตรที่สี่ หน่วยล่างปากกาสีแดง เอามา ดึงตัวเลขตัวเด่นนะครับ ว่าตัวไหนเหมือนกันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในงวดแรกนะครับ ที่สูตรเพิ่งเดินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สาม ตัวแรกชนกันที่เลขแปด ตัวที่สอง ชนกันที่เลขสาม นะครับ ต่อมา หลักหน่วยล่าง นะครับ ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับเอามาจับคู่กันก็จะเป็น แปดศูนย์ สามศูนย์นะครับแปดศูนย์สามศูนย์นะครับผลรางวัลออก สามศูนย์นะครับ ครับ ต่อมานะครับ หลักสิบ ตัวแรกชนเด่นที่เลขหก ตัวที่สองชนเด่นที่เลขหนึ่ง หลักหน่วย ชนเลขหกตัวเดียวนะครับก็เอามาจับคู่กันก็จะเป็น หนึ่งหก หกหกนะครับ หนึ่ง หนึ่งหกหกหกนะครับหนึ่งหกหกหก ผลรางวัลออก หนึ่งหก ต่อมานะครับ หลักสิบชนเด่นที่เลข หนึ่ง กับเลขหก หลักหน่วย ชน เลขสองตัวเดียวนะครับเอามาจับคู่กันก็จะเป็น หนึ่งสองหกสอง หนึ่งสองหกสอง ผลรางวัลออก หกสองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ หลักสิบชนเด่นเลขที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย ชนที่เลข หนึ่ง นะครับเอามาจับคู่กันก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งนะครับงวดนี้ได้หนึ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ ต่อมาหลักสิบชนเด่นที่เลขหก กับเลขหนึ่งหลักหน่วย ชนเด่นที่เลขเจ็ดเลขเดียวนะครับ เลขเจ็ดนะครับ โอเค เอาจับคู่กันก็จะเป็นหกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผลรางวัลออก หกเจ็ดนะครับ โอเคทีนี้ ก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับวันที่หนึ่ง เดือนกันยายนครับที่คำนวณ ไว้เมื่อสักครู่นะครับ นะครับ ตัวเลขก็จะได้ตามนี้นะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่ง คำนวณได้ เก้าศูนย์ห้า ตรงนี้นะครับ เก้าศูนย์ห้า สูตรที่สองคำนวณได้ เก้าสี่ ตรงนี้นะครับ เก้าสี่ สูตรที่สาม คำนวณได้ หกเจ็ดแปด นี่นะครับ สูตรที่สี่คำนวณได้ แปดสาม นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองที่เป็นหลักสิบ มาดึงเลขตัวเด่น ชนกันที่เลขเก้า ดึงเก้าออกมา สูตรที่สามกับสูตรที่สี่ เอามาดึงเลขตัวเด่น ชนกันที่เลขแปด ตัวเดียวนะครับ เอามาจับคู่กันก็จะเป็น เก้าแปด นะครับ งวดนี้ได้ เก้าแปด จึงสรุปได้ว่า หลักสิบล่างสองสูตร หลักหน่วยล่างสองสูตร รวมแล้วกันเป็น สี่สูตรนะครับ ก็ได้เลขออกมาชุดเดียวก็คือ เก้าแปด นะครับ เก้าแปด นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบสี่สูตรนี้นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ สถิติ ก็ถือว่าเดินได้ ยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ สูตรนี้ เลขเก้าแปดนะครับ ก็ เลขนี้ น่าจะอ่านแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเลข ดังนะครับ เลขเก้าแปด ก็ถือว่าเลขสวยนะครับ เลขเก้าแปด ถ้าส่วนตัวสามตัวผมชอบเป็นบนนะครับ เก้าแปด ถ้าสามตัวก็จะเป็น ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าแปด สาม เก้าแปด นะครับ ถ้าเป็นเลขสามตัวนะครับ ส่วนตัวที่ชอบนะครับ โอเค ทีนี้ ก็ ทั้งสี่สูตรนี้นะครับ คำนวณได้ เก้าแปด ก็ เอา เก้าแปด เนี่ยไปดูชุดสรุปที่ผมสรุปให้นะครับ ว่าจะไป ตรงกันไหมนะครับ ก็ชุดสรุปให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ เก้าแปด ก็มีครับ เป็นชุดเน้นนะครับ เก้าแปด นี่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาตรงกันที่เก้าแปดนะครับ